ก็สวัสดีครับ เรามาพบกันอีกครั้งหลังจากที่เราได้เริ่มจุดเตาอีกรอบนะครับ วันนี้เรามาเจอกันในรอบที่ 26 นะครับ ตอนนี้เวลาก็จะ 2 ทุ่มนะครับ 55 นาที ทุ่ม 55 นะครับ ประมาณก็ขณะนี้นะครับ เขาได้คายแก๊สออกมาเต็มที่แล้ว ก็คายแก๊สออกมา 3 ชั่วโมงแล้วนะครับ เราอบกันตั้งแต่ 1 ทุ่ม 40 นะครับ ตอนนี้ก็เวลาอยู่ที่เที่ยงคืน 20 นาทีแล้วนะครับ ก็เขากำลังคายแก๊สจนเต็มที่ของเขาแล้วครับ ก็จะเหลือเวลาอีกไม่มากนะครับ เขาก็จะดับตัวลง ในช่วงที่เขาคายแก๊สนะ ก็คายแก๊สมาแล้วตั้งแต่ 3 ทุ่มครับ ตอนนี้ก็มาเที่ยงคืน ก็ 3 ชั่วโมงกว่าๆไปแล้วนะครับ ช่วงระยะคายแก๊ส ก็หลังจากนี้เราก็ปล่อยให้เขาดับตัวลงเองนะครับ เราก็จะเข้านอนแล้ว ซึ่งก็เที่ยงคืนแล้วดึกแล้วนะครับ อากาศก็เย็นมากแล้ว ฉะนั้นเราต้องหาที่พักผ่อนบ้างครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเช้าเรามาดูผลงานกันว่า หลังจากที่ไฟเขาดับลง เราจะมาดูถ่านกัน ว่าสภาพถ่านที่เราได้ จะสมบูรณ์ดีไหมนะครับ จะสุกเป็นทั้งหมดไหม ก็มาคอยรับชมกันตอนเช้าครับผม ก็สวัสดีครับยามเช้า หลังจากที่เมื่อคืนนะครับ เราเฝ้าดูเตาเรา จนถึงเที่ยงคืนนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเปิดเตาดูว่าถ่านของเราจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ในรอบที่ 26 นะครับ ใบนี้ ก็เดี๋ยวมาดูกันพร้อมๆกันนะครับ ว่าจะถ่านเราจะสวยแค่ไหน นะครับ หลังจากที่เราเปิดฝานะครับ เรามาดูถ่านกัน นี่นะครับ ถ่านที่เราได้ ก็ยุบไปเป็นคืบเกือบคืบนะครับนะฮะ ถ้าอย่างนี้วัดก็คือเป็นคืบพอดี นี่ครับถ่านที่เราได้นะครับ อันนี้เรายังไม่ได้ขยับเลยนะครับ เปิดปุ๊บก็ดูสภาพครับ อันนี้คือการอบนะครับ เขาเรียกเตาอบไร้ควันนะครับ ถ่านที่เราได้นะครับ เนื้อนี่ครับ แตกและแหง นี่นะครับ ไม้ลองกองนะครับ อันนี้ไม้ลองกองกับไม้เงาะที่เรานำมาเผานะครับ นำมาอบ นะครับสภาพ สวยเลย อันนี้นะครับ โอ้โห นะครับ แตกเป็นชิ้นๆ ไม่มีขี้เถ้าเลยนะครับ อันนี้คือการอบ ก็เดี๋ยว มาดูตอนเดี๋ยวผมเทออกจากถังนะครับ เอามาใส่ กระบะปูน หรือว่าจะได้ ปริมาณแค่ไหนนะครับ อันนี้เป็น ไม้ท่อนใหญ่เราก็ต้องผ่า เพื่อให้คายแก๊สได้ง่ายนะครับ เขาคายแก๊สออกมา ได้ง่ายขึ้น แล้วก็เป็นถ่านเร็วขึ้นนะครับ ใช้เวลาน้อย ประมาณ 5 ชั่วโมงนะครับ ก็ได้เป็นถ่าน นะครับ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเรามา เทออกกันดู ว่าจะได้ แค่ไหนนะครับ